ครับ ก็สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ หนุ่มหน้ามนคนยโสนะครับ ในช่องนักสู้ ป.6 SK นะครับ มื้อนี้ก็มาเฝ้าเตา หลังจากที่จุดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็จุดไป 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ติดติดดับดับๆ ก็เลยหยุดนะครับ มื้อนี้ก็เลยจุดต่ออีกนะครับ ก็บ่ได้จุดต่อเนื่องนะครับ เอาไฟใส่แล้วก็หนีนะครับ เนื่องจากมีภารกิจนะครับ ต้องไปเข้าเวรนะครับ เข้าเวร 7 วันอันตรายนะครับ ก็เที่ยวมาเบิ่งเอานะครับ ก็ตอนบ่ายโมงก็คายแก๊ส คายแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งก็ดับนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็คายแก๊สเต็มที่แล้ว คือสิบ่ดับดอกบาดนี้นะครับ ก็เป็นเตาทดลองนะครับ ก็คือเป็นเตาเฮ็ดใหม่นะครับ เพิ่งเผาเทื่อแรกนะครับ ก็สิได้ปรับปรุงหลายอย่างอยู่นะครับ ท่อไฟนี่ก็ ท่อแก๊สนี่รู้สึกว่าสิเข้าไปเลิกโพดนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ก็ต้องแก้ ส่วนไม้ที่ใส่นี่ก็เป็นไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ ไม้น้อยบ่หลาย แล้วก็ไม้ค่อนข้างที่จะสดนะครับ ไม้สดหลายกว่าไม้แห้งนะครับ เป็นผสมกันนะครับ นี่ครับ ไม้กับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ละ ใหญ่ๆ นี่นะครับ ก็ใส่ลองเบิ่งนะครับ ถ้าไม้ใหญ่เผาได้ ไม้น้อยก็บ่มีปัญหานะครับ ประตูนี่ก็จะแก้นะครับ ประตูก็ต้องได้แก้ตะเข็บตัวนี้ใหม่นะครับ บ่อยู่ ส่วนไฟก็บ่โผล่ปานใดครับ โผล่หน่อยๆ ครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะโผล่หลายกว่านี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าไฟสิลุกแฮงนะครับ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกจัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ความฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ แตะบ่ได้แล้วนะครับ แตะบ่ได้แล้ว ส่วนล้อยางนี่ก็คงบ่มีปัญหานะครับ เสียงดังก็พอประมาณนี้นะครับ ครับผมก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเปิดเตานะครับ ว่าไม้ทางในสิไหม้ได้ส่ำใดนะครับ ไม้ใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ